สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ EP นี้จะขอเสนอ เกี่ยวกับการมาส่งหรือว่าเราต้องการ กลับรถ ถ้าเราไม่เจอลูกค้าอย่างนี้นะครับ เราจะกลับรถไปที่ชั้น2เราจะกลับรถตรงจุดไหนนะครับ อันนี้ก็ มีลูกค้าก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับรถยังไงก็มีนะครับผม อันนี้ผมจะนำเสนอการกลับรถนะครับ อันนี้ลงมาจากชั้น4นะครับ ชั้น2เหมือนกันนะครับ มันจะลงไปวนตรงจุดเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็นชั้น4นะครับ ลงมา ไปส่งลูกค้ามานะครับ อันนี้ ลงมาจากชั้น4นะครับ นี้เราก็เบี่ยงขวาเลยครับ ผมจะเป็นชั้น เราจะเข้าไปที่ชั้น2นะครับ อยู่ที่เลนที่2นี้นะครับ อันนี้ ตรงป้อมยามตรงนี้ครับ อันนี้ก็ทางออกนะครับผมอันนี้ขวาสุดนี้ก็จะเป็น ทาง วนไปที่ชั้น2หรือชั้น4ก็ได้นะครับ ผมชิดขวาเลย อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับเลนนี้ ส่วนอันนี้ก็เราก็จะวนไปที่ชั้น2ชั้น4เราก็จะไปเจอจุด ตรงที่เราเข้ามาตรงนั้นแหละครับ มันก็จะวนไปที่เดิมตรงนั้นครับ นี่ครับขาเข้า ผู้โดยสารนะครับแล้วขาออกอยู่ซ้ายมือสุดนะครับ นี้เราจะวนไปที่ชั้น2นะครับ วนไปเพื่อไปรับลูกค้าต่อนี่ครับ เวลาเรา มารับลูกค้าไม่เจออย่างเงี้ย เราจะวนยังไงช่องไหนอะไรเงี้ยครับในนี้ก็ ทางเข้าชั้น2ครับ นี่ ก็จะมาอย่างนี้นะครับ ช่องที่จะวนนะครับ คือช่องที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ มีลูกค้าเขาก็คนขับเนี่ยครับแท็กซี่ ไม่ใช่แท็กซี่ พวกแก๊ปแล้วก็ เขาจะมาถามนะครับว่า วนไปจะวนยังไงบางทีเขาขับใหม่ก็ยังไม่ เข้าใจเหมือนกันนะครับ ยังไม่รู้อย่างเงี้ย เราดูคลิปเสร็จเราก็รู้ว่าเราจะวนยังไงนะครับ นี่อันนี้ก็วนมาชั้น2นะครับเหมือนเดิมครับผม ดูแค่ว่าช่องที่จะวนมายังไงก็แค่นั้นเองครับผมไม่ยากครับ ก็ที่เดิมครับผมชั้น2ดูได้ว่าจุดที่เราจะวนตรงไหนแค่นั้นนะพอครับ เราก็มาเส้นเดิมเหมือนเดิม ชั้น2ปกติครับ วันนี้ฝนตก ทั้งวันเลยครับ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เจ้าหน้าที่ ประตู4จุดรับ EP นี้เป็น EP สั้นๆนะครับ เป็นการวนรถมารับลูกค้าต่อนะครับ ผมว่าจะเข้าวนตรงช่องไหนจุดไหนอย่างนี้นะครับ ผมจะรู้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ EP นี้ ที่เดิม ชั้น2ส่วน EP หน้าก็จะเป็นการขึ้นมาจาก ทางถนนบางนานะครับ เข้าสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็จะขากลับ ไปที่ เส้นบางนานะครับ ผมขากลับไปยังไง นะครับก็ต้องเป็น EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ สั้นๆนะครับผม เป็นการวนรถมารับ ชั้น2นะครับผม หรือจะไปชั้น4ก็ที่เดิมนะครับผมก็วนเหมือนเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ไปช่องซ้ายมือสุดก็จะเป็น ชั้น4นะครับผมอันนี้เป็นชั้น2นะครับผม EP นี้ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ